สวัสดีค่ะ ยีเนงก็ วันนี้จะมาทำการทดลองผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ซึ่ง เห็นสังเกตไหม ยีมีปัญหาเรื่อง รอยสิว แล้วก็รอยคล้ำใต้ตา ก็คือหน้าดูหมองคล้ำอะเพราะว่า เรานอนดึกด้วย เราทำงานค่อนข้างเยอะ แล้วก็นอนค่อนข้างดึกทุกวันเลย ก็ได้นอนประมาณวันละ สามถึงสี่ชั่วโมงช่วงนี้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้มรสุมใบหน้าก็แบบ ทักทาย ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งใช่ ซึ่งตัวนี้เขาเคลมมาว่า จะช่วยเรื่องของการลด รอยดำรอยแดงจากสิว ช่วยทำให้ใบหน้าเนี่ย เหมือนกับว่า ดูกระจ่างใสขึ้น ดู ใสขึ้นภายในเวลาสามวันเป็นเขาเรียกอะไรเขาเรียกว่า three day beauty ค่ะ อ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยก็เลยจะมาทดลองให้ดูว่ามันดีจริงหรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยว ถ้าสมมุติว่าดี ขึ้นมาจริงๆ ก็เดี๋ยวจะบอกให้ว่าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ตัวไหน เห็นปะ มันจะมีปัญหาเรื่องรอยรอยแดงจากสิว แล้วก็เรื่องรอยคล้ำใต้ตา ด้วยความที่ว่าเราไปคุมแพ้ด้วย แล้วก็นอนดึกด้วย ใช่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้น่าเจอมรสุมเยอะมาก โอเค เดี๋ยว อีกสามวัน เดี๋ยวเรามาดูผลกันค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง มันดีขึ้นไหมเนาะ ก็วันนี้วันที่สามแล้วค่ะ จากการที่เราได้ทดลองตัวเซรั่มตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าให้ช่วยลดเลือนริ้วรอยใช่ไหม ก็วันนี้วันที่สามแล้ว เห็นได้ชัดเลยว่าแบบ เออ หน้าดูใสขึ้น หน้าดูแบบ พวกรอยสิวหรือรอยดำจากสิวพวกนี้ค่ะลดลง ใช่ แต่ว่าก็ยังมีรอยอยู่ แต่ว่าคือเลือนลางไปมากเลย ก็คือแบบแทบไม่เห็นนะ เอาจริงผู้หญิงตบแป้งไปทีเดียวก็อยู่ละ เออ ไม่ต้องลงคอนซีลเลอร์อะไรให้แบบให้เยอะเลย ใช่ เดี๋ยวให้ลองดูแบบแสงนะคะ แล้วก็รอยคล้ำใต้ตาก็ดูแบบดูจางลง ใช่ แล้วก็รอยสิวก็ จางลงไปเยอะมาก จริงๆ ก็ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหน ก็สำหรับตัวผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ใช้ก็คือตัวนี้ นี่ Kathy J Absolute Little Serum ก็ได้รับรางวัลการันตีนะคะ มาทั้งหมดสามรางวัลเลย ใช่เยอะมาก แล้วก็อันนี้เอาขวดไปไหนแล้ว เฮ้ย เซรั่มอยู่นี่ โอเค นี่อันนี้จะเป็นหน้าตาของตัวเซรั่ม ใช่ ขนาดทั้งหมด สิบ มิลลิลิตร เอาจริงขนาดเนี้ย เดือนหนึ่งก็ น่าจะพอดีหนึ่งเดือนหรือสักประมาณ ยี่สิบ วัน ใช่ สำหรับใครที่มีพื้นที่ใบหน้าเยอะหน่อยก็อาจจะหมดเร็วหน่อย <laughs> ก็วันนี้การทดลองก็จบลงแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้ว่าเอ๊ะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซื้อที่ไหนหรือว่าสนใจ ก็หลังไมค์เข้ามาถามได้เนาะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ